ร้อนๆเลยจ้ะ ไม่ร้อนมันลองจิ้มดูได้นะ <laughs> ลูกชิ้นอ่าเขาเรียกลูกชิ้นเด้งเหรอ
ที่ปลาระเบิด
ลูกชิ้นปลาระเบิด โอ้ชุดละยี่สิบสามสิบสี่สิบ โอ้น่ากินเนาะ น่าสนใจนะเสิร์ฟพร้อมกับผักนะน้ำจิ้มด้วยนี่ อ๋อแต่ว่าถ้ามันเย็นแล้วมันจะมันจะมันจะยุบนะ ภาษาโคราชเรียกมันแฟบเนี่ย มันจะแฟบนะ นี่ก็จะให้ผัก แตงกวาแล้วก็
ได้ครับ
ผักชีนะ นี่ ถ้าถ้าถ้านับเป็นลูกนี่กี่กี่ลูกบาทอ่ะ หรือว่ายังไง
แปดลูกยี่สิบครับ
อ๋อแปดลูกยี่สิบบาท แปดลูกยี่สิบบาท
อ่าลาดเลย
ลาดเลยลาดเลยแปดลูกยี่สิบ
เดี๋ยวพี่โจช่วยโฆษณาให้เราดังแล้ว
แปดลูกยี่สิบบาทนะ กรอบๆเลยนะร้านนี้ชื่อร้านอะไรเนี่ย
เจ๊อ้วนลูกชิ้นปลาระเบิด
อ้วนลูกชิ้นปลาระเบิดครับ
เจ๊อ้วนลูกชิ้นปลาระเบิดไหนป้ายไม่เห็นมีป้าย
นี่ป้ายอยู่
โอ้ป้ายอยู่ข้างล่างมองไม่เห็น เจ๊อ้วนลูกชิ้นปลาระเบิดก็อยู่ที่ตลาดเซฟวันนั่นแหละนะ นี่
ครับ
เซฟวันเซฟวัน เฮ้ยอยากดูตอนตอนใหม่ๆเลยมันมีแบบเอามาใส่ใหม่ไหมแต่ชุดนี้ก่อนใช่ไหม
มีมีครับเดี๋ยวต้องเอานี้ขึ้นก่อน
เออชุดนี้ก่อน เขาพอน้ำน้ำมันเดือดๆเขาเขาเอาใส่ใช่ไหม
ไม่ใช่ต้องไฟอ่อนครับ
ไม่ไม่ใช่
ทอดไฟอ่อน
อ๋อไฟอ่อนเหรออ๋อนี่นี่เข้าใจผิดแล้ว
ครับ
มันต้องไฟอ่อน
ไม่ ถ้าน้ำมันเดือดลูกมันจะแตกเลยครับ
ถ้าน้ำมันเดือดลูกก็แตก
ใช่ลูกมันจะแยกออกจากกัน
โอ้แยกออกเลย อ่ะเดี๋ยวลองดูลองดู ลองดูลองดู ทานได้ครับว่างอยู่พอดีครับ นี่ต้องแบบนี้เดี๋ยวเขาดูนะ นี่นี่นี่ยังไม่เดือดนะ
ไม่เดือดครับมันจะเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมาเองเวลามัน
อ๋อ ถ้ามันสุกมันจะลอยขึ้นมา
ครับ เราไปเร่งไม่ได้
เป็นไม่ได้ต้องรอเวลา
ครับ
รอโอกาสและเวลา ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ต่อเตาก็ประมาณสิบห้านาทีครับ
สิบห้านาทีเลย
ครับ
อ่าเดี๋ยวเรากลับมาถ่ายแล้วกันนะนะ
เดี๋ยวกลับมาก็ได้ครับ
<laughs> โอ้
ประมาณอีกประมาณถ้าจะให้สวยเลยนะครับ
อ่า
ก็อีกสัก ประมาณเจ็ดถึงแปดนาทีกลับมาใหม่
เจ็ดถึงแปดนาทีเดี๋ยวมันจะลอยอ่านั่นชุดแรกลอยแล้วอ่ะ
ครับลอยแล้วแต่มันเดี๋ยวมันจะยังไม่สวยครับ
ยังไม่สวย
มันจะลอยธรรมดาก่อน
ภาษาโคราชมันยังไม่ตึง
อ่า
มันยังไม่พอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพอตึงเต็มที่แล้วมันจะสวยเลย
เออพอสวยเสร็จแล้วก็จะหดอีกรอบแบบนี้
นะมันก็จะ
<laughs> แล้วมันจะเหี่ยวอีกรอบแบบนี้
อันนี้คือถ้าไหนที่มันเซ็ตตัวอยู่แล้ว มันก็จะอยู่ครับแต่อันไหนเดียวมันยุบแบบนี้เราเอากลับมาทอดใหม่ได้
อ้าวได้เหรอ
ได้ครับ
เป็นสปริงนี่โอ้ได้เลยนะแบบนี้นะ กินพร้อมกับผักอร่อยๆนะ
อันนี้คือเวลาลูกค้าเยอะเรารีบทอด ถ้ารีบทอดอะมันก็จะประมาณนี้ครับ
อือฮึ เหรอ
แต่เดี๋ยวเราก็หยิบเฉพาะลูกที่เป็นแบบนี้
อ๋อเหรอถ้าได้ที่มันจะเป็นอย่างนี้
อยู่เลยครับจะอยู่อย่างนี้เลย
อ๋อแบบนี้เลย อยู่กับที่เลยนะ
ครับ
เออนะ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  พอดีลูกค้าเยอะนะก็เลยรีบเป็นนิดนึงนะ
ครับเวลาลูกค้าเยอะก็ต้องรีบ
แต่มันก็สุกนะยังไงมันก็สุกอยู่แล้ว
สุกครับ
สุกอยู่แล้ว
สุกตั้งแต่เริ่มเหลืองแล้วครับ
สุกตั้งแต่เริ่มเหลืองแล้ว ลูกชิ้นปลาไม่ทราบปลาอะไรนะ
เป็นปลารวมอะครับ
ปลารวมนะเนื้อปลารวมนะ ปลาทะเลเนาะ
ใช่ครับ เป็นปลาทะเลรวม
ปลาทะเลรวมนะครับ ร้อนๆจ้าร้อนๆจ้า
จะเริ่มแล้ว เดี๋ยวจะกลมเลย
เดี๋ยวจะกลมเลยนะ นี่ร้านน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มหวานนะ
ครับเผ็ดแต่ไม่มากครับ
น้ำจิ้มเผ็ดหวาน
ถ้าถ้าผู้ใหญ่กินจะพอดี แต่ถ้าเด็กกินจะเผ็ดนิดนึง
อือฮึ แกมเบียร์ได้ไหม
ได้ครับ โอ้โห ที่สุดเลยครับ
ได้นะ ที่สุดเลยพ่อค้ากินกับเบียร์ประจำ
ใช่ครับ พ่อค้ากินเองเมียยังบอกให้จ่ายตังค์เลย
อ๋อแต่ว่าเมียให้กินแค่สองขวด ขวดที่สามต้องไล่ไปนอน <laughs> เดี๋ยวขาดทุนใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็จะพองแล้วก็จะพองแล้ว
เดี๋ยว อีกแป๊บเดียวมันจะกลมเลยพี่
อืมตอนกลมน่าจะสวยนะ
ใช่ครับ ตอนกลมจะสวยมาก
แต่เร่งไฟไม่ได้เลยนะ
เร่งได้แล้ว ตอนนี้เร่งได้หน่อยละ ผมเร่งขึ้นมาหน่อยละ
เอาเร่งขึ้นมาหน่อยแล้ว เอาเลยครับกำลังว่างอยู่ นี่นี่นี่จะเต็มแล้ว
เอาสี่สิบเลย
เอาสี่สิบเลยก็ได้ที่แรกเอายี่สิบเป็นสามสิบสามสิบเอาสี่สิบเลยก็ได้ เดี๋ยวไม่อิ่มใช่ไหม
เผื่อแฟนด้วยค่ะ
อ๋อ เผื่อแฟน
เราจะหยิบลูกที่กลมๆให้ก่อน
ถ้าเกิดสมมติว่ามัน มันเหี่ยวแล้วมันจะออกเหนียวไหมเหนียวนิดนึงนะ
อะไรนะครับ
ลูกชิ้นธรรมดานะ มันก็จะออกเหนียวเหนียวนิดนึง
มันจะ ลูกชิ้นผมมันจะออกแบบว่านุ่มๆอะครับ ไม่ มันจะไม่กรอบนะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
คือพอก็บอกลูกค้าบางคนสั่งกรอบๆมันจะมันจะไม่กรอบมาก
มันออกนุ่มๆด้วย
มันจะออกนุ่มครับ
อันนี้มีเจ้าเดียว
เหนียวเหนียวนิดนึง
นี่ขาประจำขาประจำ ขาประจำ
เนี่ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
นี่ ขายดีขายดีนี่เริ่มแล้วเป็นไงล่ะแป๊บเดียว โอ้โหลูกชิ้นอร่อยเนี่ยมันมันเด้งขนาดนี้ เต็มกระทะเลยปลาหมึกย่างมาย่างหน่อยไหมปลาหมึกเอามาทอดหน่อยไหม ไม่นะ <laughs> นี่กำลังได้กำลังได้ วันหนึ่งทอดหลายโลไหม
สิบสิบกว่า
สิบกว่าโลนะ
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ได้ยี่สิบเจ็ด
อ๋อ
แต่ถ้าวันธรรมดาก็
แล้วโลนึงได้กี่ลูกอ่ะ โลนึงมีกี่ลูก
โลนึงมันจะประมาณ ประมาณหกสิบหกสิบกว่าๆครับ
หกสิบกว่าลูกเนาะ
ครับ
หกสิบกว่าลูกสิบโลก็หกร้อยลูก หกร้อยกว่าเจ็ดร้อยลูก
ครับ
ได้กำไรอ่ะหักลบกบหนี้กำไรสามบาทห้าสิบกลับบ้าน
ฮะ
ได้กำไรเท่าไหร่
ผมก็
<laughs> ได้ได้เพราะ
กะไม่ถูกเหมือนกันนะครับประมาณ
เหรอ
ต่อโลก็ประมาณไม่เยอะหรอกครับ
ไม่เยอะเนาะ
โลนึงมันจะขายได้ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบบาทครับประมาณร้อยหกสิบ
อ๋อ ก็คำนวณเอานะ
อ่านี่ก็ประมาณสองโลนี่ก็แค่ได้แค่สามร้อยกว่าบาท
คำนวณเอานะครับ อ๋อสองโลได้สามร้อยกว่าบาทเอง
ได้ครับ
ก็นะกำไรก็ไม่มากเท่าไหร่ ก็ถือว่าทำหากินนะ
ครับ
จะช่วยการเศรษฐกิจยกนี้นะขายแพงก็ไม่ได้
ประมาณนั้น ใช่ครับขายแพงมากก็
ขายให้คนรากหญ้านะฮะคนเดิน
ใช่ครับ
ถนนคนโรงงานคน อ่า ละแวกนี้นะนี่
แต่ตัวนี้ถ้าเป็นคนโรงงานเนี่ย ถ้าพนักงานโรงงานเดินผ่านเนี่ยนะครับ
อ่า
หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยซื้อ
จะเอาหมดเลยจะซื้อนะ
ใช่ครับ
มันกินง่ายเนี่ย
ใช่ครับ
กินง่าย
คนโรงงานอาจจะกินดีดีกว่า
กินง่ายอร่อย เออสวยสวยสวย
พอเต็มแล้วมันจะสวย
ลูกชิ้นเด้งลูกชิ้นเด้ง ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ร้าน ร้านอะไร
เจ๊อ้วนเจ๊อ้วนปลาระเบิด
เจ๊อ้วนปลาระเบิดตลาดเซฟวันโคราชครับ อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับสวัสดีครับ